สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองห้าหกห้า ครับวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม หกหก จนถึงเวลาบ่ายโมง มีผู้ผ่านเกณฑ์ ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่ไปยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วตอนนี้ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว สิบล้านห้าหมื่นแปด พันสามร้อยเก้าสิบเก้า รายนะครับ ข้อมูลนี้ก็เป็นข่าวจากเพจ กระทรวงการคลังครับ ซึ่งได้ลงข่าวนี้วันที่ สิบเจ็ด มีนาช่วงบ่ายวันนี้ครับ ก็ที่เพจกระทรวงการคลังก็ได้ลงข่าว รายงานความคืบหน้าให้กับท่านผู้ชมได้อ่าน ที่เพจกระทรวงการคลังได้นะครับ ก็นายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้าการยืนยันตัวตน นะครับถึงวันที่ สิบเจ็ด มีนาเวลาบ่ายโมงตรงมีผู้ผ่านเกณฑ์ ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จจำนวนทั้งสิ้น สิบล้านห้าหมื่น แปดพันสามร้อยเก้าสิบเก้า รายนะครับผู้ยื่นอุทธรณ์ ถึงวันที่ สิบเจ็ด วันนี้บ่ายโมง ก็ยื่นอุทธรณ์ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งล้าน หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ รายนะครับ โดยท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่ผ่านเกณฑ์สวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้สองช่องทางได้แก่ทางเว็บไซต์ โครงการสวัสดิการแห่งรัฐนี่แหละครับเว็บไซต์ที่เข้าไปตรวจผลนี่แหละ ก็สามารถอุทธรณ์ได้ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงห้าทุ่มของทุกวันนะครับหรือขอยื่นอุทธรณ์ผ่านหน่วยงานทั้งเจ็ดหน่วยงานได้แก่ธนาคารออมสินกรุงไทย ธนาคารธกสนะครับสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครและศาลาว่าการเมืองพัทยาตามวันและเวลา ทำการของแต่ละหน่วยงานนะครับ สำหรับเดือนมีนาคมครับผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติ ที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดได้ทุกวันรวมทั้งเสาร์อาทิตย์เวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ น ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น เริ่มแต่วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม หกหก เป็นต้นไปนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไปนะครับยืนยันได้ที่ธกสออมสินกรุงไทยได้ทุกวันยืนยันตัวตนนะครับ ได้ทุกวันรวมเสาร์อาทิตย์โดยสาขาทั่วไปนี่ เปิด เก้าโมงเช้าถึง สิบหกนาฬิกาสาขาในห้างสรรพสินค้า สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับสำหรับผู้ที่ตรวจผลแล้วตัวเองได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐก็ไปยืนยันตัวตนได้นะครับ โฆษกกระทรวงการคลังกล่าวเพิ่มเติมว่าการยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินและธกส ผู้ผ่านเกณฑ์จะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดในการยืนยันตัวตนตามวันและเวลาทำการของแต่ละธนาคารเพื่อยืนยันและเมื่อยืนยันตัวตนสำเร็จผู้ผ่านเกณฑ์จะต้องตรวจสอบสถานะการยืนยันตัวตนผ่านเว็บไซต์นะครับ ในวันถัดไปหรือติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่รับลงทะเบียนทั้งเจ็ดหน่วยงานหรือโทรศัพท์สอบถามได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและคอลเซ็นเตอร์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันจันทร์ถึงศุกร์ตาม เวลาของแต่ละหน่วยงานทั้งนี้ผู้ผ่านเกณฑ์ต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชนกับธนาคารใดก็ได้เนื่องจากการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้ล่วงหน้าจะทำให้ได้รับสิทธิโครงการสะดวกในการรับสิทธิสวัสดิการใน กรณีที่ภาครัฐมีการให้สวัสดิการเป็นเงินโอนเข้าบัญชีในอนาคต โดยหากผู้ผ่านเกณฑ์ดำเนินการยืนยันตัวตนภายในวันที่หนึ่งถึงยี่สิบหกมีนาคมหกหก และตรวจสอบแล้วพบว่าผ่านการยืนยันตัวตนจะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกหกแต่หากผู้ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติยืนยันตัวตนหลังยี่สิบหกมีนาจะได้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ได้ตามวันที่กระทรวงการคลังกำหนดโดยรายละเอียดช่วงเวลาการยืนยันตัวตนและวันเริ่มใช้สิทธิ์ ก็กระทรวงการคลังได้กำหนดไว้แล้วนะครับก็คือคนที่ได้รับสิทธิ์เก่าอยู่ปัจจุบันนี้ ใช้สิทธิ์ในบัตรภายในวันที่สามสิบมีนาเท่านั้นนะครับ ซึ่งการอุทธรณ์นะครับคนได้รับสิทธิ์ใหม่แล้วอุทธรณ์นี่ ก็ต้องอุทธรณ์ หนึ่งถึง หนึ่งมีนาถึงถึงหนึ่งพฤษภาครับ ก็ให้ดำเนินการนะครับ ทั้งหมดก็คือเป็นความคืบหน้าที่กระทรวงการคลังรายงานข่าววันนี้จะแนบลิงก์ข่าวนี้ไว้ที่คอมเมนต์แรกครับสวัสดีครับ